มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
ผมอยู่กับพี่ดวงกมลคณะญาติธรรมกัลยาณมิตรที่เดินทางมาที่มูลนิธิพระสีวลีครับ วันนี้มาร่วมบุญ พระสีวลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นอะไรครับลงเสา
ลงเสา
อนุโมทนาดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะที่ได้ไปบูชาที่บ้าน
โอ้อันนี้องค์นี้วันนี้เขามีตำนานนะครับเขาโดนชยันโตไปหลายจบนะครับก็เป็นบุญกุศลนะครับแต่ว่าเขามีศรัทธามากนะครับเขาเลยบอกว่าเนี่ยของดีทั้งนั้นเลยนะครับเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นปัญญาก็เลยมอบหนังสือให้2เล่มเลยนะครับเพื่อไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็น้ำพระปริตร108แห่งนะครับที่ผมตายเองนะฮะไปชาติหนึ่งไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปขนาดนี้ไหมครับก็มอบให้ด้วยนะครับ2ถุงเลยนะครับบางท่านบอกว่าทำไมไม่มีใส่ขวดเลยอาจารย์ป๊อปก็อย่างนี้แหละครับยังไม่มีอะไรนะครับเราก็เป็นง่ายๆนะครับใส่แล้วก็อธิษฐานจิตวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็พลันสำเร็จนะครับ วันนี้ได้เดินทางมารับเองรู้สึกปิติยินดีไหมครับ
ค่ะ ยินดีมาก
โอ
แล้วก็ได้ฟังธรรมะ
้ ธรรมะชยันโตนะครับเพราะว่าใจร้อนนะครับก็เลยแนะนำเรื่องของการ ทำให้จิตใจให้ขาวโดยรอบสะอาดนะครับแล้วก็เข้าใจถึงพระสีวลีได้ดีขึ้นเนาะต่อไปอธิษฐานก็ขอให้สำเร็จโดยเร็วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปทำอย่างที่บอกไม่เกิน30วันนะครับจะประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะมาอีกนะครับได้บุญกุศลแล้วก็ได้มาไหว้พระสีวลีด้วย
หรือจะพยายามไปบอกแล้วจะถ่ายรูปให้คนดูใครอยากจะทำก็ให้เขามาทำก็อยากให้เขาได้มีจิตใจที่แบบว่าได้เจอกับธรรมะได้เจอกับหลวงพ่อสีวลีเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับผมครับพวกเราเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าทุกคนนะครับมีพระสีวลีเป็นอรหันต์ที่จะทำให้พวกเราเจริญรุ่งเรืองมีความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดกาลอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย